สวัสดีครับ อ้ายเตวิชญ์นะครับ เจ้าของผลงานเพลงจะอี้จะอั้นครับผม
จะไปญาจะอีเนอจะไปญาจะอัน ถ้าตัวยังญาจะนั้นและจะฮือเปิ้นและญาจะได้ ถ้าตัวยังญาจะอีเปิ้นก็จะอดบ่ไหว
ปัญหาผมของเตก็คือว่าน่าจะเป็นที่กรรมพันธุ์แล้วละครับ ตอนนี้หน้าผากของผมมันมันเริ่มขยับขึ้นไปทีละนิดละนิดแล้วฮะ คือตั้งแต่เราเราเข้าวงการนะครับ เราไม่มีความมั่นใจเลย แล้วก็ได้รับโอกาสงานหลาย ๆ ประเภทเยอะขึ้น แต่เรากลับไม่มีทรงผมที่ support งานหลาย ๆ ประเภทเหล่านั้นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะมาทำทรงผมเพื่อที่จะ support งานเหล่านั้นด้วยครับ ก่อนหน้านี้จริง ๆ เตหาวิธีมาเยอะมากเลยครับ ตั้งแต่ยากินยาทาอะไรที่เขาว่าดีกับไปซ้อมาทาจนหมดจนเสี้ยงท้ายที่สุดมามันก็แทบจะไม่มีผลอะไรเลยอะครับ จนเราขี้เกียจไปเลย จนเราท้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่างแรกที่มันน่าจะเกิดขึ้นก็คือน่าจะเป็นความดีใจในการมองเห็นหน้าผากที่มีเส้นผมมาแทนที่มันแล้วนะครับ แต่ว่าผมผมคาดหวังว่ามันน่าจะได้ผลตอบรับที่ดีในระดับหนึ่งอย่างน้อยก็มันสามารถทำให้เราสู้กับงานหลาย ๆ รูปแบบมากขึ้นครับ ฝากเป็นกำลังใจในการปลูกผมครั้งนี้ แล้วก็ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีเป็นกำลังใจให้ตัวนะครับสาธุและเดี๋ยวเรามาเจอกันว่าหลังปลูกเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ การปลูกผมของเตครั้งนี้เนี่ยผิดคาดไปหมดเลยครับ เพราะว่าที่ Kongju Clinic ทุกคนเป็นกันเองแล้วก็ทำให้ภาพน่ากลัวน่ากลัวของการปลูกผมทั้งหมดของเราเนี่ยหายไปเลยนะครับผมและเรามาติดตามผมของไอ้เตกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะเท่อย่างที่คาดไว้ไหมด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยครับ